ไอ yo what's up ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ KA React ครับผมรายการที่จะมา Reaction Rapper หน้าใหม่ๆ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นจากผมเองครับ KA ครับผม Yeah let's go ครับมาลุยกันต่อที่ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ มาเรามาดูกันที่อีเมลต่อไปเลยนะครับ เอ้ย คนนี้ชื่อคนนี้ผมเห็นบ่อยมากเลยตามงาน Audio Battle หรือแบบว่าตามตามงานแรปต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวกับเขานะ เอ เค เอ อ่านว่าอะไรครับ ขอโทษนะถ้าอ่านผิด ซีกิตหรือเซอร์กิตหรือเซอร์เกียตหรือซีเกียตถ้าผิดขออภัยแต่พี่เต้ขออนุญาตอ่านว่าเซอร์กิตแล้วกัน มันดูเท่แล้วก็ชินปากพี่เต้ดีอืม เอ เค เอ เซอร์กิตสวัสดีครับพี่ผมชื่อป๊อป เอ เค เอ เซอร์กิตครับ อยากรับฟังความคิดเห็นของพี่ในผลงานนี้ครับผมขอบคุณมากครับ โอเคจัดไปครับผมอายุห้าสี่ศูนย์ House นี่เอง เออก็ว่าชื่อคุ้นอยู่ เออเราเคยเจอที่ห้าสี่ศูนย์ House ไหมทำไมพี่เต้จำหน้าเราไม่ได้พี่เต้ขอโทษ <laughs> ขอโทษกูขอโทษ มาป๊อปมา ชื่อเล่นชื่อป๊อปใช่ไหมโอเค น้องป๊อปครับห้าสี่ศูนย์ Cypher เอ๊ะเหมือนผมเคยเห็นผ่านๆเลยอะแต่เดี๋ยวขอฟังอีกรอบหนึ่งชัดๆแล้วกัน ไปก่อนจะไปฟังเพลงครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับช่องเราได้ที่ตรงนี้เลย เวลาคอมเมนต์ในช่องเราก็จะมีมงกุฎเท่ๆอยู่หลังชื่อด้วยนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ มงกุฎก็ยิ่งเท่ขึ้นไปเท่านั้น โคตรคูลเลย และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายให้กับสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Discord ที่พวกเราจะได้คุยกัน หรือการได้ฟังเพลงของตัวเองก่อนใครในรายการ KA React ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันเข้ามาสนับสนุน แล้วเจอกันใน เค เอ House ครับ มาพร้อมครับ Circuit ห้าสี่ศูนย์ Cypher ใช่ไหมหรือห้าสี่ Cypher แต่จากบ้านห้าสี่ศูนย์ House แน่นอน ไป let's go อืม
ถวายสัตยาบันกูไม่มีวันจะย่อท้อ Yes ไม่ต้องเกรด A กูโอเคแค่รอดบวยให้มึงจดจำกูวันที่ศัตรูมาห้อมล้อมถึงต่อให้วันนี้ตัวจะตายถึงร่างกายจะมอดมวยมึงจะลุยตะบันมันกลับหรือมึงจะยอมจำนนกูตะกุยในคลังคำศัพท์ขยับในคลองวังวนกูยังสู้ในทางที่ฝันถึงไม่ได้เป็นไปตามที่หวังขอเพียงแค่มีสักคำที่ฝังไว้ข้างในความทรงจำคนต่อให้ทางที่เดินจะพลาดแต่มึงอย่าพลาดความเป็นตัวเองพอสู้กันมาทั้งชาติให้มากระชากกูฟาดมึงเอ็นนอนตาที่กลบสนิทประจบกับบีทที่มันบรรเลงรอกูก้าวไปทีละนิดและยัดชีวิตของกูทั้งหมดลงไปในเพลงก่อนศาสตร์ศิลปะลงไปในงานศิลปะไม่ใครจะปาหินมากลับกูจับเป็นรามสีสวัสดลวดลายมันไม่มีตายตัวสไตล์แล้วไม่ต้องอายกลัวพวกที่ดีแต่ปากยังทำมากลางมันก็แค่ควายวัวใจที่ผูกไปเจ็บก็เก็บไปอยู่ในเหล็กที่ขั้นกงอายุกูสองกับสามไม่ต้องมาถามหรอกไหนความมั่นคงคำที่คอยลั่นไกจนความมั่นใจกูมันสะบั้นลงกูไม่มีคำว่ายอมจนกว่าชีพจรกูมันจะตั้งยาบันกูไม่มีวันจะย่อท้อ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืม
ไม่ต้องเกรดเอกูโอเคแค่รอดบวยให้มึงจดจำกูวันที่ศัตรูมาห้อมล้อมถึงต่อให้วันนี้ตัวจะตายถึงร่างกายจะมอดมวยมึงจะลุยตะบันมันกลับหรือมึงจะยอมจำนนกูตะกุยในคลังคำศัพท์ขยับไปคลองวังวนกูจะสู้ในทางที่ฝันถึงไม่ได้เป็นไปตามที่หวังขอเพียงแค่มีสักคำที่ฝังไว้ข้างในความทรงจำคนมันเจ็บใจจนจะบ้าเลยสนั่นเป็นกัปนาตบางทีสมองไม่ตกจริตเหมือนกับสติติดอัมพาตเลยปล่อยใจตามธรรมชาติในวันที่ไร้กำลังสภาพถึงเป็นนักปราชญ์พวกเกียงไกรก็ใช่ว่าไม่มีวันจะพลาดทราบเหตุที่พ่ายชัยชนะไม่จะจับเพียงไปทงลมสะพัดไม่ได้ดับไฟใจคนมองประทับวันที่หล่นชะงักก็จะลงมาซัดต่อยดับเพลงวายชนใครจะรักใครจะชังก็เตรียมใจมารับในทุกภัยระวังอยากจะพิสูจน์หรือต้องลุยกันไปพักปฏิฐานไปสยามไปข้างในกับบ้านเริ่มภาษาสิบแปดเอาตัวไปแย่เพราะรักที่ใกล้ปีแรปจนคอกูแตกคนมองกูแปลกสัมผัสก็ไม่มีไม่ติดแม่งสักรายการกูก็พยายามจะทำแม่งให้ดีทั้งแม่งไม่มีคนมาฟังจะตะโกนให้ดังจนคนไม่ได้ยินยาบันกูไม่มีวันจะย่อท้อไม่ต้องเกรดเอกูโอเคแค่รอดบวยให้มึงจดจำกูวันที่ศัตรูมาห้อมล้อมถึงต่อให้วันนี้ตัวจะตายถึงร่างกายจะมอดมวยมึงจะลุยตะบันมันกลับหรือมึงจะยอมจำนนกูตะกุยในคลังคำศัพท์ขยับไปคลองวังวนกูจะสู้ในทางที่ฝันถึงไม่ได้เป็นไปตามที่หวังขอเพียงแค่มีสักคำที่ฝังไว้ข้างในความทรงจำคนชนเหยียบย่ำกันให้พออารมณ์ก็จะนอนมาทมคุณเรียกอดีตแล้วมันลนไฟทรชนคนที่รอประโคมไม่ว่าไม่ตั้งหรือว่าจงใจภาพจำที่วนไปในคราบความคิดงมงายจริงที่จะคิดก็ไม่เคยที่จะทราบว่ากูพลาดมันที่ตรงใดกล้าจะหยัดยืนเพื่อสิ่งที่วาดมากับมืออุทิศชีวิตให้วันข้างหน้าน้ำตาที่พลาดได้ดับคลื่นอย่าลืมไปว่าไม่อาจยืมถ้อยคำที่อ้างไว้กับคืนและผลของการกระทำที่สร้างจนฝังร่างไปกับฟืน
อืมอืม อืม วู้ คือเพลงกับภาพนี่ย้อน อู้ อู้
yeah.
อู้ ดุว่ะ แต่มีเมื่อกี้น่ารักมาก <laughs> เฮ้ยเท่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  เฮ้ยเดี๋ยวขอไปฟังอีกหลายๆรอบแล้วเดี๋ยวมา recap กันชัดๆวู้ เยี่ยสะใจ คือ ต้องให้พูดยังไงดีอะ แม่งคือ skill ระดับสูงเลย <laughs> เดี๋ยวความรู้สึกพี่เต้ โหใส่มาสุดจัด ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสหรือ flow หรือความหมายหรือแบบว่าโห น้ำเสียงหนักแน่น เออ อย่าแค่ขึ้นมาคำแรกก็แบบเท่แล้วอะ ถวายสัตยาบันกูไม่มีวันจะย่อท้อโอ้โห เท่คม ลึก โอ้โหเลือกใช้คำแบบ คือเราเป็นคนใช้คำที่แบบว่ามีความ มีความ จะเรียกว่าไงดีอะในความรู้สึกพี่เต้มันเป็นศัพท์แบบ ศัพท์ราชาเหรอ <laughs> จะพูดว่าไงดีอะเออถวายสัตยาบัน อ่าอะไรอะวายชน อ่ามอดมวยเอ่อ คือคำที่แบบว่าลึกๆอ่ะคำที่ยากๆฟังแล้วแบบว่าคนทั่วไปไม่ได้ใช้กันในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำแบบ เหมือนหลุดมาจาก Elden Ring อ่ะเออช่วงนี้ยิ่งติดๆอยู่เนี่ย คำแบบนั้นอ่ะซึ่งมันเท่ในความรู้สึกพี่เต้มันเท่มันลึก แล้วมันแบบมันสามารถหนักแน่นไปกับสไตล์ของเราได้เว้ยคือสำหรับเพลงเนี้ยคำพวกเนี้ยแม่งแบบแม่งอยู่มากอืมมันทำให้เรารู้สึกว่ามี skill การใช้คำที่อืมมีคลังคำศัพท์จริงๆอ่ะเออคลังคำศัพท์เยอะอะไรเงี้ย เล่นสัมผัสอะไรก็โหดมากมันจะมีบาร์หนึ่งที่เล่นใช่ป่ะอะไรนะ ศาสตร์ศาสตร์ศิลป์ศัพท์ลงไปในงานศิลปะ แม้ใครจะปาหินมากับ กูจับเป็นรามสีสะบัดอะไรอย่างเงี้ยอืมคือเล่นสัมผัสสวยมาก เล่นสัมผัสสวยมากจริง คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแรปอะแทบไม่ต้องแทบไม่ต้องมีอะไรติเลยเว้ยแม่งหนักแน่นแม่งหนักแน่น ดี rhyme หนักแน่นมีสไตล์อืมคือทุกอย่างโอเคเลย ทุกอย่างโอเคมากในความรู้สึกพี่เต้ มีอย่างเดียวติดเรื่อง Mix Master อืมพี่เต้ยังรู้สึกว่านิดนึงว่ะ มันนัวไปนิดนึงในความรู้สึกพี่เต้ ซึ่ง อืม ลองลองหาอะไรที่มันแบบว่า ตรงกลางมากขึ้นสำหรับหูคนฟังบางทีแบบว่า อันพี่เต้เข้าใจมันเป็นแบบเป็นเรื่อง taste อะไรพวกเนี้ย มันไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่มีดี ไม่มีไม่ดีหรอก เออ บางทีแบบว่าเราชอบแบบนี้มันก็ดีในอีกแบบหนึ่งเออนึกออกไหมแต่พี่เต้รู้สึกว่า นิดนึง อืมให้มันตรงกลาง คนทั่วไปอาจจะแบบว่าฟังแรปไม่ได้ชัดขนาดเราอะไรอย่างเงี้ย อย่างคนที่ชินกับแรปอาจจะฟังแรปได้เข้าใจและและ get ได้ทันที โดยที่คุณภาพเสียงอาจจะไม่ต้องชัดอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่สำหรับคนทั่วไปแล้ว อาจจะไม่ใช่ในระดับนั้น อืมอาจจะต้องมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้หูคนทั่วไปได้ถึงกว่านี้นิดนึง อืมซึ่งน้องป๊อปเก่งมากครับ ยังไงทุกคนไปฟังน้องป๊อปกันเยอะๆนะครับ SiiKret ครับผม ถ้าอ่าน เอ เค เอ ผิดยังไงขออภัยอีกรอบนะครับผม ไปฟังกันเยอะๆนะ และสำหรับใครที่อยากส่งเพลงมาให้ผมฟังแบบนี้นะครับ ผมส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description ด้วยนะครับ ผมจะไล่ทำตามคิวไปเรื่อยๆนะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แค่เข้ามาดูกันก็เป็นกำลังใจมากๆเลยขอบคุณมากๆครับผมสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นใคร อย่าลืมรอดูนะ yeah แล้วเจอกัน see you bye.